นิยายเสียงเรื่องลิขิตป่วนรัก My Destiny Lover บทประพันธ์โดย ไรวินท์ พากย์เสียงโดย Ribbonbow ตอนที่ 7 คุณรักฉันจริงหรือ อ้อมขวัญเดินหิ้วถุงขนมของว่างสุดโปรด พร้อมกับคาปูชิโน่เย็น เดินข้ามทางม้าลายอย่างระมัดระวังในช่วงพักกลางวัน ฟอร์จูเนอร์สีดำตรงดิ่งวิ่งเข้ามาหาเธอชนิดไม่มีเบรก คุณระวัง โอ๊ย อ้อมขวัญถูกผลักออก กระแทกเข้ากับฟุตบาท พร้อมชายนิรนามคนหนึ่ง คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ อ้อมขวัญถามอีกฝ่ายด้วยความตกใจ ไม่เป็นไรมากหรอกครับ แล้วคุณล่ะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฝ่ายชายถามกลับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แขนถลอกแค่นิดหน่อยเอง ไม่รู้ว่าขับรถประสาอะไร ทั้งๆที่เป็นสัญญาณให้คนเดินข้ามแท้ๆ ชายนิรนามบ่นอุบ แต่ผมว่าเหมือนเขาจะตั้งใจชนคุณนะครับ เพราะขับมาอย่างเร็วไม่มีเบรกเลย ชายหนุ่มตั้งข้อสงสัย คุณคิดว่าอย่างนั้นเหรอคะ อ้อมขวัญถามกลับอีกฝ่ายพลางคิดในใจ แล้วใครกันที่คิดจะชนฉันแบบนี้ ขอบคุณมากนะคะ คุณ อรรถวิทย์ครับ ผมเป็นทนาย พอดีออกมาพบลูกความแถวนี้ ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ คุณอรรถวิทย์ ฉันอ้อมขวัญค่ะ ทำงานอยู่โรงแรมใกล้ๆนี้เอง ยังไงให้ฉันเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนคุณได้ไหมคะ ถ้าไม่มีคุณป่านนี้ฉันคงจะถูกหามส่งโรงพยาบาลไปแล้ว หรืออาจจะตายไปแล้วก็ได้ ครับ ยินดีมากครับ แล้วนี่เป็นนามบัตรของผม ถ้าคุณสะดวกก็โทรหาผมได้ตลอดนะครับ อรรถวิทย์ยื่นนามบัตรให้อ้อมขวัญพร้อมกับส่งยิ้มหวาน แล้วคุณอยากให้ผมช่วยอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ อรรถวิทย์ถามขึ้นเพราะรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ปกติ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขวัญจัดการเองค่ะ ขอบคุณมากๆ งั้นผมขอไปก่อนนะครับ แล้วผมจะรอโทรศัพท์จากคุณ เจอกันครั้งหน้านะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างที่คุณอรรถวิทย์บอกจริงๆ อุบัติเหตุในครั้งนี้มันไม่ธรรมดา อ้อมขวัญโทรหานักสืบคนหนึ่ง พร้อมกับบอกรายละเอียดที่เธอคิดว่ามันน่าสงสัยสำหรับเหตุการณ์นี้ ฉันอยากให้คุณช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงจุดที่ฉันเกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้หน่อยค่ะ เผื่อว่าจะมีอะไรที่ผิดปกติ เพราะฉันคิดว่ารถคันนั้นเหมือนตั้งใจจะชนฉัน ได้ครับ แล้วผมจะตรวจสอบให้ เสียงปลายสายรับคำ จู่ๆจะมีคนคิดร้ายกับอ้อมขวัญได้ยังไง อ้อมขวัญเคยมีศัตรูคู่อาฆาตที่ไหนหรือเปล่านะ ชลิตาในร่างของอ้อมขวัญเกิดความสงสัยขึ้นอีกครั้ง ปารมีรีบเดินตรงดิ่งเข้ามาหาอ้อมขวัญ เอื้อมมือจับไหล่ทั้งสองข้าง พลิกซ้ายพลิกขวาด้วยความเป็นห่วง โดยไม่สนสายตาของคนรอบข้าง คุณเจ็บตรงไหนไหม เป็นอะไรมากหรือเปล่า พนักงานในแผนกต่างพากันยืนมองด้วยความสงสัยในการแสดงออกของปารมีที่มีต่ออ้อมขวัญ อ้อมขวัญกระแอมไอ ตอบแบบกระซิบ เพราะไม่อยากให้คนอื่นผิดสังเกต ฉันไม่เป็นไรค่ะ ปารมีรู้สึกตัวก็เปลี่ยนอิริยาบถทันที คุณอ้อมขวัญ เดี๋ยวตามเข้าไปพบผมที่ห้องหน่อย ผมจะคุยเรื่องโครงการที่สิงคโปร์ อ้อมขวัญรับคำและรีบเดินตามปารมีเข้าไปในห้องทำงานทันที ค่ะผอ.ทันทีที่อ้อมขวัญปิดประตู ปารมีปรี่เข้ามาหาอ้อมขวัญทันที พร้อมกับซักถามด้วยความเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้น ผมได้ยินมาว่าคุณถูกรถชน อ้อมขวัญเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ปารมีฟังตามปกติ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ฉันก็ไม่เป็นอะไรแล้ว เห็นไหมคะ ไม่บุบสลายตรงไหนเลย อ้อมขวัญพลิกซ้ายพลิกขวา ยืนยันว่าตัวเองไม่เป็นอะไร ดีแล้วล่ะ เห็นคุณไม่เป็นอะไรมากผมก็โล่งอก ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวนะคะ อ้อมขวัญพยายามเปลี่ยนเรื่อง อ้อมขวัญ คุณหายโกรธผมแล้วใช่ไหม ปารมีถามทั้งๆที่ไม่รู้เหตุผลว่าอ้อมขวัญโกรธเคืองเขาเรื่องอะไร อ้อมขวัญไม่ตอบแต่เลี่ยงที่จะเดินจากไป คุณอรรถวิทย์ ฉันส่ง location ร้านอาหารไปให้คุณแล้วนะคะ 1 ทุ่มเจอกันค่ะ อ้อมขวัญส่งข้อความถึงอรรถวิทย์ ร้านกาวาน่าเรสเตอรอง ชายหนุ่มแต่งตัวภูมิฐานในชุดสูทสีดำกรมท่ากำลังนั่งรอใครบางคนอย่างใจจดใจจ่อ พลางลุกขึ้นพร้อมกับส่งยิ้มหวานเมื่อเห็นสาวสวยในชุดเดรสสีขาวดูเรียบหรู อ้อมขวัญส่งยิ้มหวานเดินตรงมายังชายหนุ่ม ขอโทษนะคะที่ทำให้รอ คุณมาถึงนานหรือยังคะ อ้อมขวัญเอ่ยถาม ไม่ครับ ผมเพิ่งมาถึงก่อนหน้าคุณยังไม่ถึง5 นาทีเลย ผมดีใจนะครับที่คุณติดต่อมา อรรถวิทย์ดูพอใจในตัวอ้อมขวัญมิใช่น้อย พร้อมกับเดินไปขยับเก้าอี้ให้อ้อมขวัญนั่ง ฉันก็ต้องติดต่อคุณอยู่แล้วล่ะค่ะ บอกแล้วไงคะ ยังไงก็ต้องขอตอบแทนผู้ช่วยชีวิต อย่างน้อยแค่เลี้ยงอาหารสักมื้อก็ยังดีค่ะ อรรถวิทย์มองหน้าอ้อมขวัญพร้อมกับยิ้มกรุ้มกริ่ม นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่มีสาวสวยนัดมาทานข้าวในร้านอาหารหรูแบบนี้ อรรถวิทย์พูดพลางบอกเป็นนัยๆว่ายังโสดอยู่ คือร้านนี้เป็นร้านโปรดของฉันนะคะ ฉันมักจะมาทานที่นี่บ่อยๆ อ้อมขวัญตอบพลางคิดไปถึงปารมี อรรถวิทย์สังเกตได้ถึงสายตาที่ดูเศร้าของอ้อมขวัญ จึงพยายามชวนเปลี่ยนเรื่องคุย ทั้งคู่ดูเหมือนจะคุยกันถูกคอ อรรถวิทย์คุยไปยิ้มไปเพราะประทับใจอ้อมขวัญมิใช่น้อย เกวลินควงแขนปารมีเดินเข้ามาในร้าน เหลือบไปเห็นอ้อมขวัญจึงคิดอะไรออกบางอย่าง เอ๊ะ ผู้หญิงที่นั่งอยู่โต๊ะนั้นดูคุ้นๆนะคะปา เกวลินพูดพลางยิ้มด้วยความพอใจ อ้อ นึกออกแล้ว นั่นคุณอ้อมขวัญนี่คะ ดูสิมากับผู้ชายซะด้วย ท่าทางน่าจะเป็นแฟนของเธอนะคะ ปารมีหันมองตามทิศทางที่เกวลินบอก ลินว่าเราเข้าไปทักทายเธอหน่อยดีไหมคะปา อย่างน้อยก็คนทำงานที่เดียวกัน ปารมีรู้สึกไม่พอใจเมื่อเห็นอ้อมขวัญกำลังนั่งทานอาหารชื่นมื่นหัวเราะคิกคักอยู่กับชายอื่น อุ๊ย คุณอ้อมขวัญ บังเอิญจังเลยนะคะ ไม่ยักก็รู้ว่าคุณอ้อมขวัญก็ชอบมาทานอาหารร้านนี้เหมือนกัน เกวลินพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย อ้อมขวัญเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงที่ทักทายนั้น เกวลินกับปารมีนั่นเอง อ้อมขวัญกับปารมีต่างคนต่างสบตากัน อ้อมขวัญเหลือบมองสองมือของเกวลินกำลังควงแขนปารมีไว้แน่น ผอ.พาคู่หมั้นมาทานอาหารที่นี่ อ้อมขวัญพูดด้วยน้ำเสียงประชดประชัน พลางจ้องหน้าปารมีไม่วางตา ก็แน่นะสิคะ ก็ปารมีเขารู้ว่าฉันชอบทานอาหารร้านนี้มากๆ เลยพามาทานบ่อยๆ เกวลินตอบด้วยความพอใจแกมเยาะเย้ย เพราะรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างปารมีกับอ้อมขวัญ แล้วนี่หนุ่มหล่อคนนี้ใครเหรอคะ ไม่เห็นแนะนำให้รู้จักเลยค่ะ แฟนของคุณอ้อมขวัญหรือเปล่าคะ ผมเพิ่งรู้นะครับ ว่าคุณอ้อมขวัญมีแฟนแล้ว ปารมีพูดประชดอ้อมขวัญขึ้นมาบ้าง พร้อมแสดงสีหน้าท่าทางที่ไม่พอใจ นี่คุณอรรถวิทย์เพื่อนสนิทของดิฉันเองค่ะ อ้อมขวัญพูดพลางหันไปทางปารมี ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมเป็นทนายความและเป็นเพื่อนของคุณอ้อมขวัญ อนาคตหากมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะครับ อรรถวิทย์กล่าวทักทายปารมีกับเกวลิน คงไม่รบกวนหรอกครับ เพราะที่บริษัทของเรามีทนายประจำบริษัทที่เก่งๆอยู่แล้ว อรรถวิทย์รู้สึกได้ถึงรังสีอะไรบางอย่างที่แผ่เข้ามา แต่ก็พอจะสังเกตได้ระหว่างการสนทนาของปารมีกับอ้อมขวัญ คุณอรรถวิทย์ก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณอ้อมขวัญแล้ว อย่างนั้นลินก็ถือโอกาสเชิญคุณอรรถวิทย์ไปร่วมงานหมั้นของฉันกับคุณปารมีในวันที่ 18 นี้เลยละกันนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้ว เกวลินเอ่ยเชิญอรรถวิทย์ แต่สายตากลับจับจ้องไปที่อ้อมขวัญพร้อมกับยิ้มเยาะเย้ยด้วยความสะใจ ขอตัวก่อนนะคะ ทานอาหารให้อร่อยนะคะ เกวลินพูดพลางเกาะแขนปารมีไว้แน่น เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ ค่ะ คุณเกวลินกับผอ.ก็ทานอาหารให้อร่อยและมีความสุขมากๆนะคะ อ้อมขวัญพูดย้ำพลางมองหน้าปารมีด้วยความขุ่นเคือง เกวลินพอใจกับเหตุการณ์ตอนนี้มากที่สามารถปั่นหัวปารมีกับอ้อมขวัญให้หมางใจกันได้ อาหารไม่อร่อยหรอครับ เห็นคุณอ้อมขวัญทานไปนิดเดียวเอง อรรถวิทย์ถามเพราะเห็นอ้อมขวัญไม่ค่อยตักอาหารเข้าปาก อร่อยค่ะ พอดีฉันไม่ค่อยหิว ให้ทานลงได้ยังไง เห็นคนรักของตนเองเดินควงแขนอยู่กับคนอื่น อ้อมขวัญคิดในใจอย่างขุ่นเคือง บรรยากาศการสนทนาระหว่างอรรถวิทย์กับอ้อมขวัญต่างออกไปจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง แต่อรรถวิทย์ก็พอจะทราบสาเหตุอยู่บ้าง บรรยากาศก็เริ่มอึดอัด อรรถวิทย์จึงขอตัวกลับ พอดีผมมีธุระต่อ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับอาหารมื้ออร่อยมื้อนี้นะครับ อ้อมขวัญฝืนยิ้ม ยินดีมากๆเลยค่ะ คราวหน้าจะมีโอกาสมาทานอาหารกับคุณอ้อมขวัญอีกนะครับ อรรถวิทย์ทิ้งท้าย ผมขับรถไปส่งนะครับ ค่ะ อ้อมขวัญตอบรับ ปารมีมองมาที่โต๊ะของอ้อมขวัญกับอรรถวิทย์อย่างไม่วางตา จนทั้งคู่เดินออกจากร้านไป ระหว่างทางอรรถวิทย์กับอ้อมขวัญไม่ได้คุยกันมากนัก อรรถวิทย์พอจะเดาออกได้ถึงอารมณ์ของอ้อมขวัญในเวลานี้ จึงไม่อยากรบกวนเธอ ทำหน้าที่ขับรถต่อไปจนมาถึงคอนโดของอ้อมขวัญ ขอบคุณที่ขับรถมาส่งนะคะ อ้อมขวัญกล่าวขอบคุณด้วยความซึ้งใจ ยินดีมากครับ ดีใจนะครับที่ได้รู้จักกับคุณ เช่นกันค่ะ ขวัญหันหลังแล้วเดินขึ้นห้องไป อรรถวิทย์มองตามรอจนอ้อมขวัญเข้าไปในอาคารแล้วจึงขับรถออกไป อ้อมขวัญไม่ทันได้ปิดประตูห้อง ก็มีมือข้างหนึ่งดึงประตูเอาไว้ ปรมีคุณมาได้ยังไง อ้อมขวัญตกใจเมื่อเห็นหน้าคนที่อยู่ตรงหน้า ทำไม ผมจะตามเมียของผมมาที่ห้องมันไม่ถูกต้องตรงไหน หรือว่าต้องเป็นชู้ถึงจะขึ้นมาได้ ปรมีเสียงแข็ง อ้อมขวัญตบหน้าปรมีไปหนึ่งฉาดด้วยความโมโหกับคำพูดของปรมี คุณหยุดก้าวร้าวพูดจาดูถูกฉันเดี๋ยวนี้นะ ปรมีรู้สึกตัวโน้มตัวไปโอบกอดอ้อมขวัญ ขวัญ ผมขอโทษ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แล้วมันหมายความว่ายังไงหรอคะ ผมแค่โมโหที่เห็นคุณอยู่กับผู้ชายคนอื่น แล้วคุณคิดว่าฉันไม่โกรธหรือไง ที่เห็นคุณกับเกวลินพลอดรักกันถึงขนาดนั้น แต่ผมกับเกวลินไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ ผมเคยบอกคุณหลายครั้งแล้ว เราคุยกันรู้เรื่องแล้วไม่ใช่หรอ ปารมีพยายามอธิบาย ฉันกับคุณอัดก็ไม่มีอะไรเหมือนกันค่ะ เขาช่วยฉันไว้ตอนอุบัติเหตุวันก่อน ฉันก็อยากจะเลี้ยงข้าวเพื่อตอบแทนเขาก็แค่นั้น แต่คุณกับเกวลินมันไม่ใช่ หรือว่าคุณจะปฏิเสธว่าคุณกับเกวลินไม่ได้มั่นกัน ทั้งๆที่คนเขาก็รู้เขาเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมือง และที่สำคัญอีกไม่กี่วันงานมั่นก็จะถูกจัดขึ้นมาแล้วด้วย อ้อมขวัญพูดออกมาด้วยความอึดอัด ขอบตาแดงก่ำ น้ำใสๆก็เริ่มไหลออกมาจากตา แล้วคุณจะอธิบายเรื่องนี้กับฉันยังไงคะปารมี ปารมีเงียบไปครู่หนึ่ง แต่คนที่ผมรักคือคุณนะชลิตา ปารมีเอ่ยชื่อของชลิตาขึ้นมาอีกครั้ง แล้วยังไงคะ แต่ตอนนี้ร่างกายของฉัน ตอนนี้คืออ้อมขวัญไม่ใช่ชลิตาอีกต่อไปแล้ว คุณมองดีๆสิคะว่าฉันคือใคร คุณจะอธิบายกับพ่อแม่ของคุณยังไง จะอธิบายกับคุณพ่อของฉันยังไงคะปา อ้อมขวัญพูดและร้องไห้ออกมาด้วยความขมขื่น สถานการณ์ตอนนี้มันยิ่งทำให้ปารมีปวดใจ เขาจะปกป้องชลิตาและทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมได้อย่างไร ตอนนี้เขาทำได้เพียงดึงร่างของอ้อมขวัญเข้ามาโอบกอดเอาไว้ ชลิตา ผมขอโทษ ปารมีบรรจงจูบที่ริมฝีปากนุ่มของอ้อมขวัญอีกครั้งเพื่อปลอบประโลมเธอ อ้อมขวัญผละปารมีออก คุณกลับไปก่อนเถอะค่ะ ฉันอยากจะอยู่คนเดียว แต่ผมอยากอยู่กับคุณ ขอร้องเถอะค่ะปา อ้อมขวัญขอร้องพลางส่งสายตาอ้อนวอน ปารมีค่อยๆปล่อยมือและจากไปอย่างเงียบๆ ระหว่างทางกลับ ปารมีคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง ต้องทำอย่างไรเขากับอ้อมขวัญถึงจะได้อยู่ด้วยกัน คุณให้เวลาผมอีกหน่อยนะ ชลิตา เขาพึมพำ